กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าเนาะ ตอนนี้ก็พากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่ออีกมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ ตอนนี้กำลังรื้อผาห้องน้ำออกทางด้านหลังเนาะ มันบ่คักบ่แน่พี่น้องเอ้ย ก็เลยพากันรื้อออกพี่น้อง พากันรื้อออก อันน้องสันติกับปู่น้องแพรกำลังมาพี่น้อง วานนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เพราะว่าอันปู่น้องแพรเพิ่นก็ไปธุระแน่เนาะ แล้วก็เป็นวันพระวันหยัง แล้วก็เลยพากันหยุดงานก่อนเนาะ มามื้อนี้ก็พากันลุยงานต่อเนาะ ตอนนี้กำลังทุบออกพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิได้ก่อใหม่เนาะ
มันสิขึ้นแพ้
มันต้องได้ทุบออกก่อนนะพี่น้องเอ้ย จั่งก่อใหม่ได้เนาะ เพราะว่ามันบ่เข้าแบบเข้าหยังเนาะ เฮาก็เลยสิพากันม้างออกก่อน จั่งสิได้เฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย น้องสันติกำลังทุบออก
ถ้าแล้วแหละ ทุบแล้วเข้าไปเอาปูนเด้อ เข้าไปเอาปูนมา เอาปูนเขียว เอามาทุบแล้ว
เอาลงจำเลยบ่
ฮะ
เอาลงจำหลุมเลยบ่ หรือว่าส่ำใด
หรือว่าเอาคัน
เอาส่ำใด กะว่า
ว่าเขามันวิดเหลี่ยม
คันส่ำเจ้าเหยียบหากะวิดอยู่ ส่ำเจ้าเหยียบหามันก็เข้าแล้ว มันคือว่าอยากได้แล้วซั่น
แถวไผแถวมัน
แม่น ตอนนี้ก็พากันทุบออกพี่น้องเอ้ย ทุบออกก่อใหม่เนาะ เพราะว่ามันบ่เข้าแบบพี่น้องเอ้ย บ่เข้าแบบ มันบ่เข้าระเบียบ มันคดๆ โง่ๆ เนาะ เพราะว่าแต่สมัยตะกี้พู้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดมันบ่ได้มาตรฐานเนาะ ถ้าแม่ให้หาเขาเจ้ามาเฮ็ดให้ เพราะมันบ่ได้มาตรฐานก็เลยว่า อันเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย รื้อออกซะเนาะ เฮ็ดใหม่ครับ ก่อใหม่พี่น้องเอ้ย
เอาไปแถวพัชวรรณยาได้บัด หาเหล็กบ่
บาดนี้ก็ทุบแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ที่เหลือก็มีแต่สิก่อเนาะ นี่ก็ถือว่าแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาทางนี้ เทคานเทหยังแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ปู่น้องแพรกับน้องสันติเทเรียบร้อยเลย อันที่เหลือก็มีแต่สิก่อตัวนี้พี่น้องเอ้ย ก่อทางด้านนี้เนาะ ก่อทางด้านนี้ขึ้นไปแล้วก็สิได้ใส่อันไม้ซียัว ไม้ซียัว แล้วก็ทางนั้นเพิ่นก็ฝังเหล็กแม่นใส่ไม้ซียัวเนาะ ใส่ไม้ซียัวแล้วก็สิได้มุงหลังคาพี่น้องเอ้ย มุงหลังคาห้องน้ำ แล้วก็สิมุงพร้อมกันเลยพี่น้องกับตัวนี้เนาะ อันกับหลังคาตัวนี้พี่น้อง สิได้มุงพร้อมกันเลยกับหลังคาตัวนี้เนาะ นี่ ส่วนโครงหลังคานี่เฮาก็เฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าแล้วสำเร็จแล้วเนาะ สำหรับโครงหลังคาอันตัวนี้พี่น้องเอ้ย ที่เหลือก็มีแต่เฮ็ดห้องน้ำต่อขึ้นมาแล้วก็สิได้มุงหลังคาตัวนี้ต่อเลยพี่น้อง พร้อมกันเลยเนาะ มุงหลังคาพร้อมๆกันเลยก็จั่งสิอันนั้นพี่น้องเอ้ย จั่งสิเฮ็ดทางพื้นเนาะ สำหรับหลังคาเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย สำหรับตัวนี้เนาะพี่น้อง ก็ถือว่าใส่ขาวใส่หยังแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง บัดเฮาสิมุงเฮาก็สิตัดหลังคา แล้วก็สิไปสั่งอันนั้นมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ ตัดหลังคาแล้วก็สิสั่งให้เพิ่นเอาแผ่นมุงมาให้พี่น้องเอ้ย แต่ก็ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้อันนั้นเนาะ ยังบ่ทันได้คิดไล่ ยังบ่ทันได้ตัดหลังคา ยังบ่ทันได้ไล่เบิ่งว่ามีจักแผ่นจักแผ่นพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ทันได้ไปสั่งเพิ่นเนาะ ก็มื้อนี้คันว่าก่อนั้นแล้ว เฮาก็สิมาตัดหลังคาตัวนี้ แล้วก็สิมุงตัวนี้พี่น้องเอ้ย นะครับ แล้วตัวนี้ก็พอดีว่าไปต่อใส่หลังห้องน้ำเลยเนาะ จั่งใดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมผลงานนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิฮอดขั้นใดเนาะ ว่าสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ย ຈັ່ງໃດກໍມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກະເຮັດໄປເລື້ອຍໆແບບຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມື່ອວານນີ້ກະໄດ້ຢຸດງານເນາະ ເພາະວ່າຕິດທຸລະແດ່ ແລ້ວກະປູ່ນ້ອງແພເພິ່ນວ່າມັນເປັນວັນພະວັນຫຍັງ ເພິ່ນກະຢຸດພັກ ເພິ່ນກະຈັ່ງໃດກະບໍ່ວ່າກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຢຸດບໍ່ໄດ້ຫຍັງດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ວັນພະວັນຫຍັງກໍເຮັດໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບວ່າວັນພະວັນຫຍັງກໍເຮັດໄດ້ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າປູ່ນ້ອງແພເພິ່ນວ່າເພິ່ນຢຸດງານ ເພິ່ນວ່າ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ມີຜູ້ຊ່ວຍຜູ້ຫຍັງ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍບໍ່ວ່າກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາທາງນີ້ກໍເປັນໄມ້ເປັນຫຍັງເນາະ ທີ່ເຮົາກົບໄວ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄມ້ທີ່ເຮົາກົບແລ້ວເນາະ ອັນນີ້ກໍເຮົາກົບປະໄວ້ ແລ້ວກໍຕົວນີ້ກໍເປັນໄມ້ໃໝ່ອີກພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິມາກົບຄືກັນເນາະ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກົບພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄມ້ຕົວນີ້ເນາະ. ນີ້ ຕົວນີ້ຄືຕົວທີ່ເຮົາກົບແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເປັນໄມ້ເປັນຫຍັງເນາະ ໄມ້ທີ່ເຮົາກົບເມື່ອວານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍຊິເອົາຕົວນີ້ຂຶ້ນມາກົບຕໍ່ອີກເນາະ. ຊິເປັນໄມ້ 4 ຄູນ 8 ພີ່ນ້ອງ ແລະຕົວນີ້ຊິເປັນໄມ້ໜ້າ 10 ເນາະ ແຂງ 5 ໜ້າ 10 4 ຄູນ 10 ອັນນະ 5 ຄູນ 10 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົວນີ້. ແລະຕົວນີ້ຊິເປັນໄມ້ 4 ຄູນ 8 ເນາະ ຊິເອົາມາເຮັດອັນຫຼັງຄາຫ້ອງນ້ຳຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງສັນຕິກຳລັງປະສົມປູນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິໄປກໍ່ເນາະ ກຳລັງຊິໄປສົມປູນ ຊິໄປກໍ່ອັນຝາຫ້ອງນ້ຳເລີຍເນາະ. ຈັກໜ້ອຍເຮົາກໍຊິໄດ້ກົບໄມ້ກົບຫຍັງມ້ຽນອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າອັນຈັກໜ້ອຍໄປຈັກເຮັດຫຼັງຄາຫ້ອງນ້ຳເລີຍເນາະ ກໍເລີຍຊິກົບໄມ້ກົບຫຍັງໄວ້ຕໍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກໍກຳລັງຂົນອິດບລັອກໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງມາເອົາອິດເອົາຫຍັງໄປເນາະ.
จั่งใดเฮาก็สิได้กบไม้กบหยังต่ออีกเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮาก็สิเอาไม้เอาหยังขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย เอาไม้เอาหยังขึ้นไปเตรียมแม่นก่อนเนาะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าเนาะ ตอนนี้ก็สิเอาไม้เมี้ยนก่อน เตรียมไว้จักหน่อย สิได้กบได้หยังต่อแล้ว เอาขึ้นมาไว้ สิได้กบได้หยังต่อเลย เพราะไม้ตัวนี้เฮาสิเอามาเฮ็ดห้องน้ำพี่น้อง มันสั้นกว่าเนาะ สั้นกว่าแล้วมันก็สิพอดีกับเฮาเฮ็ดห้องน้ำเนาะ เพราะว่างานกบไม้กบหยังมันซุเพิ่นบ่ถนัดพี่น้องเอ้ย ปู่น้องแพรเพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นว่า บ่เอานำดอก เพิ่นว่า ให้เฮาเป็นผู้กบ น้องบิวเพิ่นก็บ่อยากอันนั้นปานใด ก็เลยว่าเป็นผู้กบไม้กบหยังพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นไว้ก่อน จักหน่อยจั่งสิได้กบ
อันนี้บ่าวต่ายกำลังไปก่อปะลุงเอ้ย
อิฐแดงกับอิฐบล็อกมันบ่ส่ำกันพี่น้อง มันก็เลยอยากเป็นผาเนาะ มันน้อยมันใหญ่ต่างกันเนาะ
หาก็เริ่มก่อได้ก้อนหนึ่งปะลุงเอ้ย ກຳລັງກໍ່ໄປ. ເອົາກໍ່ໄປ. ບາດນີ້ກໍກໍ່ແລ້ວແຖວໜຶ່ງແລ້ວປ້າລຸງເອີຍ.
กำลังเติมปูนเติมหยังให้มันเต็มๆ คักพี่น้องเอ้ย ว่ามันจั่งสิได้แข็งได้แก่นเนาะ แต่ว่าผาแถวแรกพี่น้องเอ้ย มันก็เลยบ่อยากอันนั้นปานใด เพราะว่าอิฐบล็อกมันน้อยกว่าอิฐแดงเนาะ ก็เลยอยากเป็นผักนิดหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้กะสมมาพาควรแล้วเนาะ เฮาสิได้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายทำคลิปต่อๆ ไปนี่เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายพี่น้อง